ดีครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ Scan หาหุ้นต่ำกว่าบาทนะครับหนึ่งบาทลงมานะครับ ด้วยกราฟเทคนิคของ TradingView นะครับ เว็บไซต์ TradingView นะครับ ก็แนะนำนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ฟรี เราก็สามารถใช้งาน indicator ได้อย่างที่เห็นนะครับ indicator ที่สำคัญสำคัญก็จะมี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็คือต้องมีเหนือกว่าเส้น zero ก็คือเหนือกว่าศูนย์นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็คือระหว่าง สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี Parabolic หรือว่ามี เอ ซี ซี ดี ซี Action นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าถ้าตอนนี้ก็จะเป็นคำสั่งซื้อแล้วนะครับ set มาอยู่ในคำสั่งซื้อนะครับ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า นะครับ วันนี้ set บวกนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงเกือบ ห้าโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ set ก็คือบวกอยู่นะครับ แล้วก็มีคำสั่งซื้อตรงนี้ ย้อนหลังนะครับ ถ้ามีคำสั่งซื้อราคาก็จะ ขึ้นไปขึ้นไปนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นแนวโน้มขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผลนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปก็จะเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ เราก็มาดูที่การ Scan เลยนะครับ ว่าจะ Scan ยังไงนะครับ ก็ มาที่ตัวคัดกรองหุ้นนะครับ กดเข้าไปนะครับ หน้าจอคัดกรองหุ้นก็จะเข้ามานะครับ แล้วเราก็มาเลือกดูนะครับว่า condition หรือค่าต่างๆ ที่เราต้องตั้งนะครับ ก็มาที่ตัว rating ค่าเฉลี่ยนะครับ ก็เอาประมาณว่าต้องแนะนำให้ซื้อนะครับ ต้องเป็น rating ค่าเฉลี่ยต้องมีการแนะนำให้ซื้อ แล้วก็ สำหรับราคาก็เอาตั้งแต่นะครับ เอาระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่ง นะครับ ถึง หนึ่ง บาทนะครับ ก็จะเป็นค่าที่เราต้องการนะครับ ราคาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวที่ราคาออกมาให้เห็นนะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการดูตัวทั้งหมดก็ขยายจอขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นว่า มีราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ขึ้นไปถึง หนึ่ง บาทนะครับ ก็จะมี ดังนี้นะครับ ที่เป็นแนะนำให้ซื้อนะครับ เราก็ไล่ลงไปเลยนะครับ ดูตัวแรกก็จะเป็น EFORL นะครับ ก็ย่อตัวนี้ลงมานะครับ EFORL ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ย่อลงไปนะครับ ก็ดูที่แนวโน้มนะครับ ดูที่ indicator สำคัญนะครับ ที่เขามีสัญญาณให้ซื้อนะครับ ลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นการสะสมพลังนะครับ ระหว่าง sideway มาด้านข้างนะครับ ตัว EFORL นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเด้งขึ้นนะครับ ก็คือมี อาร์ เอส ไอ หันหันหัวขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบ กว่านะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่ตรง Signal ศูนย์พอดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway ขึ้นไปนะครับ ดูง่ายๆนะครับ จะเป็นแนวโน้ม sideway สำหรับ EFORL ตัวแรกนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ก็คือตัว BROOK นะครับ ที่เราสามารถ Scan ได้ตอนนี้นะครับ ก็ ราคาก็ยังเหนือเหนือเหนือ Signal นะครับ ราคาก็ขึ้นเหนือ Signal นี่คือสวยงามมากนะครับ แล้ว ประเด็นก็คือว่ามี อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก นะครับ แต่เป็นหันหัวลงนะครับ ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเขามีคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับ แล้วลักษณะของกราฟก็ยังเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ โดย เป็นมีสีเขียวนะครับ สีเขียวก็คือซื้อได้นะครับ ส่วนสีแดงก็คือห้ามซื้อนะครับ ก็คือขายนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งขาย ส่วนตัวนี้ก็เป็นคำสั่งซื้อนะครับ ตัว B R O O K นี่ก็ถือว่ายังเป็น sideway up นะครับ ก็เหมือนตัวนี้ก็ไปชนแนว แนวต้านสำคัญก็เลยมีการย่อตัวลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะรับที่ประมาณสัก ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ รอรับที่ ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็เป็นแนวต้านขึ้นไป ต้านสำคัญก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุด ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นแนวโน้มสำคัญนะครับ ตัวถัดมาครับ เมื่อเราดูไปแล้วนะครับ หลายตัวนะครับ สองตัวเองนะครับ ก็ ตัวถัดมาก็คือตัว พี อาร์ PF นะครับ ตัว PF นะครับ ลักษณะก็คือจะต้องอยู่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี นี่ต้องอยู่เหนือศูนย์นะครับ เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ หันหัวขึ้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่านะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ sideway ออกมาด้านข้างอย่างสวยงามนะครับ ก็เป็น กรอบ ที่พร้อมที่จะ ดันราคาขึ้นนะครับ นี่ก็คิดว่าน่าจะมีการรายงานผลประกอบการออกมาพอดี ประจวบเหมาะกับ แนวโน้มขาขึ้นนะครับทำให้มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีแนวโน้มคำสั่งซื้อตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ sideway สะสมพลังงานมาจน เข้าเดือนที่ สาม ก็เตรียมพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ถือเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ แล้วตัวถัดมานะครับ AQ AQ นะครับ ก็ แน่นอนว่า อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ที่ เรียบข้างมาที่ ห้าสิบสอง นะครับ ฉะนั้นราคาก็จะ sideway ไปด้านข้างอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวที่พอจะสะสมไว้นะครับ ท่าน นักลงทุนก็ เก็งกำไรแล้วก็รอดูข่าวประกาศผลการดำเนินงานต่างๆ หรือข่าวการ เอ็กซ์ ดี ต่างๆนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่า มีคำสั่งซื้อตั้งแต่วันนี้ยังไม่มีคำสั่งขายมานะครับ แล้วก็ลักษณะก็เป็นสีเขียวนะครับ ก็น่าจะมีโอกาส ดีด ดันขึ้นไปที่ ราคาเดิมนะครับ ก็คือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ AQ นะครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆใจเย็นนะครับ หุ้นขนาดเล็กนะครับ เข้ายากออกยากนิดหนึ่ง ซื้อยากนิดหนึ่งนะครับ ตัวถัดมาครับ MACO นะครับ โก้เราก็ดูนะครับว่าตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับ ราคากำลังขึ้นทีเดียวนะครับ เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ โอโบนี่คือ แปดสิบ นะครับ ตอนนี้ก็คือมีคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับ แล้วราคาก็ดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ ก่อนที่จะมีเปิดกระโดดขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็ราคาก็จะมาแนวแนวรับสำคัญก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ ส่วนแนวต้านต่อไปก็น่าจะอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด หรือ ศูนย์จุดแปด นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่ามีคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ดูคำสั่งซื้อที่แล้วก็เห็นว่าพอมีปุ๊บก็จะเขียวขึ้นไปทันทีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเรารู้ชะตาใกล้ๆกันก่อนนะครับ ก็คือว่าเขาจะมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าจะทำกำไรได้เยอะทีเดียวนะครับสำหรับตัว เอ เอ็ม เอ ซี โอ นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาต้องไปหาข่าวดีดูนะครับถ้าเกิดจะไปที่จุดสูงสุดก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็นตัว Big นะครับ Big Camera นะครับ ก็ดูนะครับก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นอยู่เหนือ Signal นะครับ อยู่เหนือเส้นศูนย์เยอะนะครับ และ อาร์ เอส ไอ นั่นก็อยู่ประมาณ หกสิบ นะครับหรืออาจจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ดูมีคำสั่งซื้อตั้งแต่วันที่ สอง กันยายนนะครับ แล้วก็ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ราคาก็มีแนวโน้มขึ้นไปนะครับ ก็มีการขายทำกำไรย่อตัวลงมาสะสมพลังนะครับ อันนี้ก็เราก็ต้องรอลองดูนะครับว่าจะต้องเข้าที่ตรงเท่าไหร่นะครับ แต่ราคา รอรับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ตรงนี้ก็รอดูว่าจะพ้น หนึ่ง บาทหรือเปล่านะครับสำหรับ Big Camera นะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ แล้วตัวถัดมานะครับ ก็ดูว่าจะเป็นตัว บี ดับเบิลยู จี นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งเป็นตัวที่มีคำสั่งซื้อเมื่อวันที่ สิบสี่ ครับต่อคอนะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี เอ บี ซี เอ บี ซี นะครับขึ้นมานะครับ ลักษณะตัวนี้ก็รอรับที่ราคา ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ แล้วก็ปล่อยค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับ ชนแนวต้านที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ พ้นแนวต้านได้ก็ถือว่าทำ New High นะครับ เนื่องจากมาทดสอบแนวต้านเดิมนะครับ คือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแนวต้านเดิมก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ ก็ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับสำหรับ บี ดับเบิลยู จี นะครับ ตัวถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือเปล่า ตัว เอช อี เอ็ม พี นะครับ ตัวนี้ก็แม้ว่าจะมีคำสั่งขายมานะครับ แต่ราคาก็คือ sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้เราต้องลองดูตัวพวกนี้นะครับ ก็เป็นสีแดงอยู่นะครับ แต่ก็ยัง มีคำสั่ง มีคำสั่งขาย แต่ว่าราคานั้นก็คือค่อยๆขึ้นไปนะครับ ก็ดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยถ้าเกิดต่ำกว่าศูนย์ก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ดูที่ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคงขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ หมายความว่าราคาก็จะ sideway up ขึ้นไป แต่ถ้าเป็น doji หันหัวลงแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะกดลงต่อได้นะครับ ถ้าเป็นสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ตั้ง cut loss นะครับ ท่านที่มีไว้แล้วก็ พยายามตั้ง cut loss ไว้ที่ราคาตรงที่เขาสั่งขายตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหกหก นะครับ ส่วนถ้ายังไม่มีก็ก็ รับที่ ศูนย์จุดหกแปด แล้วก็ให้เขาไหลขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเขา ปิดแท่งเทียนทึบอย่างนี้ก็หมายความว่าในวันถัดไปเขาก็จะขึ้นราคาก็จะขึ้นต่อนะครับ ฉะนั้นก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับในการ เสี่ยงนะครับทุกการลงทุนมีการมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็อย่าเชื่อใครต้องเชื่อตัวเองนะครับ ดูคาดการณ์นะครับ จินตนาการด้วยตัวเอง แล้วก็ได้ตังค์ด้วยตัวเราเองนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูเห็นไหมครับว่าก็มีสีเขียวอย่างนี้ก็คือหนานะครับ สีเขียวหนาก็คืออยู่ท่องท่อนท่อนกลางตรงนี้นั่นก็หมายความว่าจะสามารถดีดตัวเองขึ้นไปอีกได้ได้อีกนะครับสำหรับราคาเนื่องจากว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งนะครับสำหรับ พี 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 เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่จะนำมาให้ท่านเห็นว่าเราจะทำการ หาหุ้นยังไงนะครับ ก็หาไม่ยากนะครับ ก็ค่อยๆดูแบบนี้นะครับ ก็ มาตั้งค่านะครับ แนะนำให้ซื้อราคาล่าสุดที่ท่านต้องการ หรือก็มาดู indicator ตัวอื่นๆ เราก็มาจัด มาจัดให้โดน ในแนวโน้มที่เราเล่นว่าเป็นขาขึ้น หรือแนวแนวโน้มที่เราถนัดของขาขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เลือกเล่นเฉพาะหุ้นตัวที่เรามีความมั่นใจนะครับ ก็ จะทำให้ได้ ได้กำไรนะครับ ตรงนี้ก็เลยเส้น zero เส้นเส้นสัญญาณนะครับ แล้วก็ มี อาร์ เอส ไอ ที่ ห้าสิบ แล้วประเด็นก็คือราคาก็เปิดหนาขึ้นมานะครับ ปิดทริปอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งจากแนวโน้มเดิมก็คือเขาสั่งขายมา มันก็จะมี จากการขายก็จะมีการขึ้นลง เอ บี ซี เอ บี ซี อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ กะเกณฑ์ให้ดีนะครับ เราต้องเล่นหุ้นเฉพาะตัวที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้กำไรนะครับ แม้ว่าเราจะซื้อในตอนที่เขาขึ้นราคาสูงไปแล้วครับ ยังไงก็เฝ้าระวังแล้วก็ลงทุนในแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น กราฟเทคนิคที่เอามาให้ดูนะครับสำหรับท่านนักลงทุนที่ท่าน เล่นเคยเสียเสียหรือว่าเล่นอยู่ ประเด็นก็คือว่าอยู่ เป็นเม่าเป็นดอยอะไรพวกนี้นะครับก็ คัดลอสแล้วกลับมาเล่นหาหุ้น Scan เล่นแบบนี้นะครับคือเอาเฉพาะตัวที่ขาขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นว่า หุ้นลักษณะต่ำกว่าบาทจะเป็นแนวโน้มที่ขาขึ้นแล้วเราก็ค่อยเข้าอย่างนี้จะดีกว่าที่สุดนะครับ ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พบกันนะครับในคลิปถัดไปสวัสดีครับ